คุณแซลมอนถามว่า 78 กับ 89 อันไหนมีพลังป้องกันคนมาระราน <laughs> มันไม่ได้มีพลังป้องกันนะสิมันเป็นนัยยะว่า แตกต่างกันนะคะ คือเลขอ่ะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเลขไม่ได้ส่งผลไอ้ที่ส่งผลคือกรรมแต่ถ้าเกิดว่าหนูมีปัญหางี้ค่ะหนูอยากจะหาเบอร์ที่มาตอบโจทย์กับรายละเอียดชีวิตของหนูว่าชอบมีชะนีต่างๆนานามาระรานหนูหรือว่ามีศัตรูมาระรานหนูอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณแซลมอนอยากได้ในรูปแบบของพรรคพวกมากๆนะคะก็อาจจะเลือกใช้ 7887 จะได้มีพรรคพวกมาช่วยกันแกคนนี้มันรังแกฉันน่ะอ๋อมันเลยพรรคพวกมานะคะมากันเป็น10-20 คนเลยอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยเจรจานะคะไม่ใช่มาช่วยตีอกชกหัวกันก็จะเป็นสไตล์ของ78ที่จะดูมี power ดูมีพรรคพวกมาก แต่ถ้าเป็น89ถ้ามีคนมาระรานวุ่นวายเราก็อาจจะมีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาจจะด้วยตัวฉันนี่แหละที่มันมีอำนาจบางสิ่งบางอย่างมันแผ่ออกมาจนทำให้ศัตรูกระเจิดกระเจิงหรือว่าไม่กล้าที่จะมีคนมาเล่นงานเราอย่างเงี้ยค่ะไอ้8998มันหมายถึงบารมีของตัวเราเองหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ power หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของจิตของเราที่มันมีความเข้มแข็งมันแผ่ บารมีหรือแผ่รังสีอำมหิตอะไรใดๆก็ตามออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะจะเป็นในลักษณะความหมายของ89นะคะ78ก็จะหมายถึงลักษณะการที่มีพรรคพวกช่วยแต่ถ้า8998ก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหรือว่าอาจจะเป็นตัวเราที่แหละที่มีความเข้มขลังความน่าเชื่อถือหรือว่าแผ่บารมีในเรื่องราวของความที่มีกำลังจิตที่ดีมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองไปพิจารณาดูนะว่าเราอยากใช้คู่เลขที่มีนัยยะในรูปแบบไหนที่จะไม่ได้อยากให้มีคนมาระรานนะคะหรือเป็นไปได้ก็ใช้ทั้ง789หรือว่า879เอ๊ะเดี๋ยว789 879ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด หรือบางคนจะใช้พวก789 987นี้ก็ได้หรือว่าอาจจะมีทั้ง89แล้วก็มีทั้ง78อยู่ในเบอร์แบบนี้ก็ได้แล้วแต่จะผสมกลมกลืนกันนะคะ